ไอเจมส์ ตาเอ๋ นี่ ลงไปดีๆครับตรงนั้นแหละ ขอ
Oh my god เจ้าดูว่าดูว่าดูกูกลัว
ขอซิ่งๆหน่อยได้ไหม
ไอ้กู อย่าเหยียดเด้อกลัวไอ้ดิ
ไหนเดี๋ยวกลัวไหมดูดูดูนู่น
โอ๊ยมันดูไม่ได้เก่งไอ้นั้นอย่าขยับได้ไหมมันเยี่ยวล่าแล้วนั่นเนี่ย
ยัง
โอ้ยกูหนวกหูตัวเองยานนะ
ห้ามมองพื้น
ห้ามยานนะ
อืม
ยานนะยานนะ
ซูม ดูดูข้างบนนะพี่พี่เห็นสดมาละ มันก็เสียวอยู่นะแต่ว่าไม่เท่ากับลูกรถราง
อืม ไม่ต้องต้องมองไปไกลๆห้ามมองข้างล่าง
อันนี้ลูกพับหรือเปล่า
มองข้างล่างผมก็
ต้นพับเปล่าเปล่า
ขี้หดเลย
ฮะ
ต้นพับเนี่ยลูกสีส้มๆ
นี่เจ้าคนลุกอ่ะ
ยัง
ตีมันไงต้นพับ
ห้ามมองข้างล่างมองข้างบน
ต้นพับก็คือลูกพับที่สีส้มๆที่กินอ่ะ
อย่าดึกดิ อย่าดิอย่าดึกดิ
ลูกไม่กลัวเพราะว่า
ยาวไปถึงนู้นเลย
มองแค่ตรงกล้องไม่เป็นไร
หนู ว่ารถรถเปล่าไหมแล้วเราก็ต้องไปรออยู่ตรงนู้นปะเราไม่ได้นั่งกลับมานะ
เหรอ
ไม่แน่ใจไม่ได้นั่งกลับมานะเฮียดูดิมันเป็นราง
จับ จับมีการเบรกเหมือนในไอ้รถไฟฟ้าด้วยนะ เหมือนรถ
สวยมากครับผมตอนนี้ครับบรรยากาศดีมาก ผมกลับมาที่บ้านเกิดสมัยผมมาเรียนกังฟูครับ ผมมาเจออยู่วัดสลินอยู่ตรงนี้เทือกเขาเลียงซานไปอีกสองพันลี้ตรงนี้ ไปเจอ
เยอะมาก
ลำไยไหทองคำด้วย
ไม่มีใครเลย
ช่างพูดเนอะ
วับชวับ
เนี่ย
เหรอ
นั่งนั่งนั่งรถรางไม่กลัวเลย
ไม่อันนี้มันมัน
ใช่
ตรงนี้กลัวอยู่
มันช้าไง
อืม
อัน
มัน
มันอยู่ข้างในมันเลยไม่น่ากลัว
มันพ่อกระเทือนสีอย่างบ้านจือ
ไอติมอ่ะ ติมกลัวแต่
อย่าดิ
กลัวอะไรอ่ะ
เต็มเต็มเอ๊ะเต็มกลัวนี่แต่กระเช้าเต็มไม่กลัว
เอาเอาก็
มัน
รถ
นี่กลัวกระเช้าอันนี้
รถรางอันนี้คือกระเช้า
รถรางไงที่ที่มีขี่กับพ่อ
แอมมา ถ่ายให้หน่อย ไม่ยอมไม่กล้ามองล่างอะมองแต่ต้นไม้
อะไรเงี้ยสองสาม
ไอ้หน้าอย่างนี้กลัวนะเนี่ย
เออสอง
ฝั่งนู้นกันเหรอ
เขามาฝั่งนู้นป้าบอก
เหรอ
หรือว่ามันขึ้นได้สองฝั่ง เมืองนี้สวยมากครับผม
อู้
บรรยากาศเมืองดาลัด
มีบ้านเต็มเลย
ก็เราอยู่ที่สูงเราก็จะมองเห็นเหมือนไอ้ติงขึ้นบนเครื่องบินนะลูก ติงก็จะมองเห็นแบบนี้แหละ สันเนื้อ อยู่กลางเลยนะคะ จะกลัวไหม
อืม
เนี่ยเอาเลี้ยงจังเลย
ยูนิคอร์นน้อย
โอ้ ต้องเปิดกระจกกระจก
เริ่มไกลมากจนไม่เห็นเลย
ก็จากเขาลูกนู้นมันลูกนี้ไง